ผ่อนรถไม่ไหว เอารถไปคืนได้หรือไม่ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมได้นำเอาสาระความรู้ ซึ่งสำนักงานกิจการยุติธรรม เขาได้เผยแพร่สาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการคืนรถ ในกรณีที่เรานั้นไม่สามารถจะส่งต่อได้นะครับ สามารถกระทำได้หรือไม่ ซึ่งคำตอบนะครับก็คือสามารถกระทำได้แต่มีวิธีการมีแนวทางอย่างไรเราลองมาดูในเนื้อหาของข้อกฎหมายในกรณีศึกษากันนะครับคุณผู้ชม ในเรื่องของการคืนรถนั้นนะครับคุณผู้ชม ก็ถือเป็นการใช้สิทธิ์บอกเลิกสัญญาของผู้เช่าซื้อ ซึ่งสามารถทำได้ตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ผู้เช่าจะบอกเลิกสัญญาในเวลาใดเวลาหนึ่งก็ได้นะครับ ส่วนการส่งมอบทรัพย์สินกลับคืนให้กับเจ้าของโดยเสียค่าใช้จ่ายของตนเอง สิ่งที่เขาเน้นย้ำสำหรับการคืนรถนั้นนะครับผู้เช่าซื้อจะเจ็บตัวน้อยที่สุดในความรับผิดที่ต้องชำระให้กับผู้ ทางผู้ให้เช่าหลังคืนรถเนี่ย ท่านจะต้องทำให้ถูกต้องตามขั้นตอนด้วยนะครับ ซึ่งวิธีการคืนรถให้กับผู้เช่าซื้อจะต้องยังไม่บอกเลิกสัญญาเช่าซื้อนะครับผู้เช่าซื้อคืนได้ ผู้เช่าซื้อคืนได้รับความรับผิดน้อยหรือไม่ต้องรับผิดดังกรณีตัวอย่างตามคำพิพากษาดังต่อไปนี้ก็คือเรานำรถไปคืนเนี่ย ไม่ต้องรับผิด หรือว่ารับผิดน้อย เรามาดูในกรณีตัวอย่างนะครับ กรณีที่หนึ่งนะครับ แนวคำพิพากษาในกรณีที่หนึ่งการที่รถ การที่โจทก์ โจทก์ในที่นี้ก็คือผู้ให้เช่าซื้อนะครับ ได้รับรถเอาไว้โดยที่ไม่ได้โต้แย้งหรือว่าคัดค้าน นะครับ เรานำรถไปคืนและเขารับเอาไว้โดยที่ไม่ได้โต้แย้งไม่ได้คัดค้านตรงนี้ถือว่าศาลถือว่า โจทก์และจำเลย สมัครใจเลิกสัญญากันโดยปริยาย ก็คือผู้ให้เช่าซื้อและผู้เช่าซื้อเนี่ยสมัครใจที่จะบอกเลิกสัญญากันโดยปริยายนะครับเพราะว่าไม่ได้ มีการไปโต้แย้งหรือว่าคัดค้าน เพราะฉะนั้นโจทก์ ผู้ให้เช่าซื้อจึงไม่มีสิทธิ์เรียกค่าขาดราคาได้ ตรงนี้ในกรณีที่หนึ่งนะครับทีนี้เรามาดูแนวคำพิพากษากรณีที่สองนะครับ กรณีที่สองจำเลย ก็คือผู้เช่าซื้อเนี่ย เป็นฝ่ายเริ่มต้นติดต่อกับ โจทก์ก็คือผู้ขายนะครับ เพื่อที่จะคืนรถที่ได้เช่าซื้อมา ซึ่งแสดงให้เห็นจุดประสงค์ของจำเลยผู้เช่าซื้อ นั่นเองนะครับที่ต้องการบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อรถเท่านั้น เมื่อ โจทก์หรือผู้ให้เช่าซื้อได้รับการติดต่อก็ตกลงและก็นัดหมายรับรถที่ เช่าซื้อไปคืน โดยมอบหมายให้สอ ซึ่งเป็นตัวแทนของโจทก์หรือผู้ให้เช่าซื้อเนี่ยนะครับ การที่ จำเลยผู้เช่าซื้อส่งมอบรถยนต์ที่เช่าซื้อให้กับส จึงเป็นการบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อ ด้วยการส่งมอบทรัพย์สิน ทรัพย์นั้นคืนแก่โจทก์ เป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม สัญญาเช่าซื้อก็เป็นอันเลิกกันนับตั้งแต่วันดังกล่าวแล้วนะครับ แม้ต่อมา จำเลยผู้เช่าซื้อเนี่ยจะตกลงขายสิทธิ์การเช่าซื้อให้กับส ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากสัญญาเช่าซื้อได้เลิกกันแล้ว เมื่อจำเลยหรือผู้เช่าซื้อมิได้ผิดนัดชำระค่าเช่าซื้อ และไม่ได้ปรากฏขณะเลิกสัญญาจำเลยมีหน้าที่ต้องรับผิดต่อโจทก์อย่างไร จำเลยจึงไม่ต้องรับผิดต่อโจทก์ตามฟ้อง นะครับตรงนี้เป็นกรณีที่สอง ทีนี้เรามาดูคำวินิจฉัยในกรณีที่สามนะครับ โจทก์ ผู้ให้เช่าซื้อ ไม่ได้มีหนังสือบอกกล่าวให้จำเลยที่หนึ่งก็คือผู้เช่าซื้อชำระค่าเช่าซื้อที่ค้างชำระตั้งแต่สามงวดติดต่อกันขึ้นไปเป็นเวลาอย่างน้อยสามสิบวันนะครับตรงนี้ตามที่กฎหมายกำหนด แล้วจำเลยเนี่ยผู้เช่าซื้อที่หนึ่งไม่ชำระอันจะทำให้สัญญาเช่าซื้อเลิกกัน หรือสิ้นสุดลงเพราะเหตุจำเลยที่หนึ่งผิดสัญญาตามข้อตกลงที่กำหนดเอาไว้ในสัญญาเช่าซื้อ แต่เป็นกรณีที่จำเลยที่หนึ่งส่งมอบรถยนต์ที่เช่าซื้อคืน โดยโจทก์รับรถยนต์ที่เช่าซื้อกลับคืน นะครับโจทก์ก็คือผู้ให้เช่าซื้อนะครับ นำออกขายทอดตลาด ตรงนี้ถือว่าโจทก์หรือผู้ให้เช่าซื้อและจำเลยที่หนึ่งนั้น ตกลงเลิกสัญญาเช่าซื้อโดยปริยายนะครับ หนี้ตามสัญญาที่กำหนดให้จำเลยที่หนึ่งต้องชดใช้ค่าขาดราคาย่อมระงับไปด้วย โจทก์หรือผู้ให้เช่าซื้อจึงไม่มีสิทธิ์เรียกร้องค่าขาดราคาจากจำเลยที่หนึ่ง นี่เป็นกรณีที่สามนะครับทีนี้เรามาดู กรณีที่สี่นะครับ กรณีที่สี่เนี่ย จำเลยที่หนึ่งนำรถที่เช่าซื้อคืนแก่โจทก์ นะครับจำเลยที่หนึ่งจำเลยก็คือผู้เช่าเช่าซื้อเนี่ยนะครับคืนให้กับผู้ให้เช่าซื้อ และโจทก์ผู้ให้เช่าซื้อรับรถดังกล่าวเอาไว้โดยไม่ได้อึดอิดเอื้อน ก็ถือได้ว่าคู่สัญญาสมัครใจเลิกสัญญาเช่าซื้อต่อกัน คู่กรณีและอีกฝ่ายจำต้องให้อีกฝ่ายหนึ่งได้กลับคืนสู่ฐานะดังที่เป็นอยู่เดิมตามมาตรา สามร้อยเก้าสิบเอ็ด วรรคหนึ่ง โจทก์จึงไม่มีสิทธิ์เรียกค่าขาดราคา ให้จำเลยทั้งห้ารับผิดต่อโจทก์ ตรงนี้เป็นกรณีศึกษาแนวคำพิพากษาในกรณีที่สี่นะครับ ต่อมาเรามาดูกรณีที่ห้านะครับ ขณะที่โจทก์หรือผู้ให้เช่าซื้อมีหนังสือทวงถาม และบอกเลิกสัญญา จำเลยผู้เช่าซื้อยังผิดนัดไม่ครบจำนวนงวดที่โจทก์จะมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาตามที่ระบุเอาไว้ในสัญญาเช่าซื้อได้ การบอกเลิกสัญญาของโจทก์ผู้ให้เช่าซื้อจึงไม่ชอบและไม่มีผลให้สัญญาเลิกกัน ถือไม่ได้ว่าโจทก์ได้ใช้สิทธิ์บอกเลิกสัญญาเช่าซื้อโดยชอบ ส่วนจำเลยนำรถที่เช่าซื้อไปส่งมอบคืนโจทก์ก็ไม่ถือว่าจำเลยบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เพราะจำเลยผิดนัดชำระค่าเช่าซื้อก่อนนำรถที่เช่าซื้อไปส่งมอบคืนโจทก์ แต่พฤติการที่จำเลยนำรถไปส่งมอบคืนและโจทก์นำรถออกประมูลขายถือได้ว่า โจทก์และจำเลยสมัครใจเลิกสัญญาเช่าซื้อต่อกัน อันเป็นการเลิกสัญญาเช่าซื้อต่อกันเพราะเหตุอื่นคือสมัครใจเลิกสัญญากรณีไม่ต้องด้วยมาตรา สามร้อยเก้าสิบเอ็ด วรรคหนึ่งโจทก์เรียกค่าขาดราคาไม่ได้นะครับ ตรงนี้เป็นเป็นกรณี ต่างๆนะครับที่ศาลได้มีคำวินิจฉัยเอาไว้นะครับ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับตามหน้าจอนี้นะครับก็เป็น คำพิพากษาฎีกาต่างๆนะครับที่ ได้ ยกตัวอย่างเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การผ่อนรถต่อไม่ไหวสามารถนำไปคืนได้ นะครับสามารถนำไปคืนได้ แล้วก็ เป็นการใช้สิทธิ์บอกเลิกสัญญาสามารถทำได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ